ชุลมุนกับการพิจารณากฎหมายชี้แจงอะไรไม่ได้เยอะแยะไปหมดผมไม่แน่ใจว่าเขามีเวลายิ่งความปั่นป่วนในพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมไม่เชื่อเลยว่าผมไม่เชื่อเลยว่ามีการคิดวางแผนล่วงหน้าที่ดีพอสำหรับ จากเดือนกรกฎาไปเวลานี้เรากำลังพูดถึง กรกฎาไปถึงสิ้นปีและยังจะต้องอีกปีหนึ่งนะเศรษฐกิจที่จะผันผวนมากๆวิกฤตมากๆ400,000 ล้านนี้ซึ่งมันจะเป็นเรื่องน่าเป็นโศกนาฏกรรมอ่ะเพราะเรื่องนี้มันต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจในท่ามกลางที่คนในประเทศเนี่ย เดือดร้อนกันเป็นสิบสิบล้านความจริงคือจะนับเฉพาะคนตกงานไม่ได้นะคนไม่ตกงานเขาก็เดือดร้อนกันอีกก็คือ คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังเดือดร้อนและจะเดือดร้อนมากขึ้น แต่การใช้งบประมาณ400,000 ล้านนี้กำลังจะเป็นไปแบบอิลุยฉุยแฉกและอาจจะมีการกอบโกยโกงกินอะไรกันมากมายนี่คือน่าเป็นห่วง เงินกู้ของรัฐบาลที่จะเอามาใช้เป็นงบประมาณแผ่นดินนะ มัน1 ล้านล้าน900,000 ล้านเนี่ยจริงๆไม่ใช่เงินกู้เพื่อให้รัฐบาลมาใช้มันเป็นในส่วนของมาตรการการเงินใน100,000 ล้านนี้ ประมาณ 50,000 ล้านใช้ไปทางด้านสาธารณสุขอีก 550,000 ล้าน ก็ใช้สำหรับเยียวยาตอนนี้ใช้ไปน่าจะ 400,000 กว่าล้านแล้วมันก็เหลือสักแสนกว่าล้านสิ้นมิถุนาก็คือครบ3 เดือนที่ใช้ใช่ไหมเกษตรนี่อาจจะเกินไปอีกหน่อยช่วยเกษตรกรเนี่ยอาจจะเกินเลยเดือนมิถุนาไปอีกหน่อยแต่ก็หมายความว่า คนกำลังจะเดือดร้อนอยู่คนยังจะเดือดร้อนอยู่เพราะว่าเวลาเราเปิดใหม่เราจะพบว่ากิจการหลายอย่างเปิดใหม่ไม่ได้เพราะเขาขาดทุนไปแล้วคนเขาออกไปแล้วคนงานออกไปแล้วและที่สำคัญคือธุรกิจส่งออกกับการท่องเที่ยวซึ่งมีขนาดใหญ่มากและไม่มีการท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศไม่มี มันจะยังไม่มีไปอีกหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีด้วยซ้ำเพราะว่า เวลานี้ที่ต่างประเทศก็เกิดระลอก2ขึ้นมาใช่ไหมจะไปบอกว่าให้เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยทางฝ่ายสาธารณสุขคงไม่เห็นด้วยแน่รายได้ที่เคยมีปีละ 300,000 ล้านจากการท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศมันหายไปก็หมายถึงธุรกิจต่างๆ ต้องอยู่ไม่ได้คนตกงานที่บอกว่าจะมี7 ล้าน 8 ล้านคนมันก็จะอยู่ในพวกนี้นะครับส่งออกไม่ได้ ท่องเที่ยวไม่มีท่องเที่ยวจากต่างประเทศไม่มีสิ้นเดือนมิถุนาหรือกลางเดือนกรกฎาเป็นต้นไปเราจะพบที่เปิดให้ธุรกิจกลับมาได้ธุรกิจอะไรก็ทำได้เกือบหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีธุรกิจจำนวนมากโดยเฉพาะในกรุงเทพเมืองท่องเที่ยวที่มีท่องเที่ยวจากต่างประเทศทั้งหลาย ภูเก็ตเชียงใหม่กระบี่สมุยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีคน ตกงานเยอะแยะไปหมด ถามว่าจะเอาเงินจากไหนเพราะเราเหลืออยู่แสนกว่าล้าน ตรงนี้แสนกว่าล้านเอาเงินจากไหน4แสนล้านที่ไว้ฟื้นฟูเศรษฐกิจตรงนี้ที่บอกว่า ไม่เห็นทิศทางอะไรเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่มีการวิเคราะห์สิ้นเดือนมิถุนาหรือกลางเดือนกรกฎาเป็นต้นไปเราจะพบที่เปิดให้ธุรกิจกลับมาได้ธุรกิจอะไรก็ทำได้เกือบหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีธุรกิจจำนวนมากโดยเฉพาะในกรุงเทพเมืองท่องเที่ยวที่มีท่องเที่ยวจากต่างประเทศทั้งหลาย ภูเก็ตเชียงใหม่กระบี่สมุยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีคน ตกงานเยอะแยะไปหมด ถามว่าจะเอาเงินจากไหนเพราะเราเหลืออยู่แสนกว่าล้าน ตรงนี้แสนกว่าล้านเอาเงินจากไหน4แสนล้านที่ไว้ฟื้นฟูเศรษฐกิจตรงนี้ที่บอกว่าไม่เห็นทิศทางอะไรเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่มีการวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้ศึกษาว่าประเทศอื่นเขาทำยังไงแก้ปัญหา ของธุรกิจที่เขาจะขาดทุนมากๆต้นทุนเขาสูงเอามาช่วยบ้างหรือเปล่า เรื่องใหญ่มันอยู่ตรงนี้กับการที่จะปรับตัวให้ระบบเศรษฐกิจของไทยเนี่ยรับกับเศรษฐกิจใหม่ๆได้ รับกับ New Normal ได้เศรษฐกิจธุรกิจที่ต้องใช้ AI ใช้เครื่องจักรงบประมาณพวกนี้ มันสัมพันธ์กันยังไง ไม่ได้คิดเลยและที่สำคัญก็ที่ว่ามีข่าวว่าจะไปพอมาจากจังหวัดก็มีบอกว่าอาจจะให้สสไปประสานกับจังหวัดอีก แล้วก็ยังมีว่าอาจจะจัดไว้อีกส่วนหนึ่งให้สส ให้สสคืออะไรก็สสก็ไปชี้เอาว่ามีงบประมาณนั้นไปทำนั่นทำนี่เสร็จแล้วก็ตามไปหัวคิว อันนี้คือที่พูดกันอยู่ในสภาใช่ไหมครับแล้วก็เท่าที่ผมเคยได้ยินมาในอดีตมันก็เคยมีแบบนี้ตอนนี้กำลังจะทำอีกกับ4แสนล้านนี้ซึ่งมันจะเป็นเรื่องน่าเป็นโศกนาฏกรรมอ่ะเพราะเรื่องนี้มันต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจในท่ามกลางที่คนในประเทศเนี่ย เดือดร้อนกันเป็นสิบสิบล้านความจริงคือจะนับเฉพาะคนตกงานไม่ได้นะคนไม่ตกงานเขาก็เดือดร้อนกันอีกก็คือ คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังเดือดร้อนและจะเดือดร้อนมากขึ้น แต่การใช้งบประมาณ4แสนล้านนี้กำลังจะเป็นไปแบบอิลุยฉุยแฉกและอาจจะมีการกอบโกยโกงกินอะไรกันมากมายนี่คือน่าเป็นห่วงและทั้งหมดเนี่ย6แสนล้านนะ50,000 ล้านบวก550,000 ล้านแล้วก็อีก4แสนล้านก็รวมเป็น1ล้านล้านเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นว่าไม่พอ นอกจากไม่พอแล้วมันยังถูกใช้ไปอย่าง ไม่มีประสิทธิภาพโจทย์ที่เราต้องคิดจริงๆคือต้องคิดตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไปเนี่ย จะทำกันยังไงซึ่งขณะนี้รัฐบาลแค่ชุลมุนกับการพิจารณากฎหมายชี้แจงอะไรไม่ได้เยอะแยะไปหมดผมไม่แน่ใจว่าเขามีเวลายิ่งความปั่นป่วนในพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมไม่เชื่อเลยว่าผมไม่เชื่อเลยว่ามีการคิดวางแผนล่วงหน้าที่ดีพอสำหรับ จากเดือนกรกฎาไปซึ่งเวลานี้เรากำลังพูดถึง กรกฎาไปถึงสิ้นปีและยังจะต้องอีกปีหนึ่งนะเศรษฐกิจที่จะผันผวนมากๆวิกฤตมากๆพูดไปอีก1ปีข้างปีหน้าเนี่ย1ปีเนี่ยพูดเป็นแค่ว่าสำหรับสถานการณ์ที่มันเกี่ยวกับโควิด ไม่ใช่หมายความว่าหลังนั้นจะดีนะแต่แค่นี้ครึ่งปีหลัง บวกด้วยอีก1ปี เวลานี้ไม่มีแผนอะไรรองรับส่วนของเยียวยามันก็เป็นเรื่องแจกช้าบางส่วนไม่ได้รับอันนี้คือความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้เอาไปคิดช่วยธุรกิจที่เขาให้เขาสามารถจ้างคนงานได้ต่อมันทำให้ restart ไม่ได้อันนั้นแบบหนึ่ง400,000 ล้านเนี่ยมันจะกลายเป็น ใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกทาง แล้วก็อีลุ่ยฉุยแฉกเสียหาย